แกรม AREA นะคะเขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะที่ measurement นะคะ เราต้องการยิงคำนวณค่าพื้นที่ในจุดที่ 4 ถัดไปนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ เรายังสามารถนะคะเปลี่ยนหน่วยการวัดตรงนี้ได้นะคะ โดยกดที่ Unit ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ โปรแกรมที่เราใช้ในการคำนวณหาค่าพื้นที่นั่นเองนะคะ และสำหรับกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TotalStation ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GTS-1002 ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูหมายเลข 7 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่โปรแกรม F2 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โปรแกรม AREA นะคะ จะอยู่ตรงกับที่ F1 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม AREA นะคะเขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะที่ measurement นะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากพื้นที่จริงค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ F2 ค่ะ จากนั้นค่ะให้เลือกเข้าที่ Don't Use F2 ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เราต้องยิงคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ อย่างน้อยนะคะ 3 จุดขึ้นไปนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาถึงจะคำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เราค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 2 นะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดที่ 2 ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 3 นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะไปยังจุดที่ 3 ของเราได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 3 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะเมื่อเรายิงครบทั้ง 3 จุดแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เราแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 0.056 ตารางเมตรนะคะ หากเราต้องการยิงคำนวณค่าพื้นที่ในจุดที่ 4 ถัดไปนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ เรายังสามารถนะคะเปลี่ยนหน่วยการวัดตรงนี้ได้นะคะ โดยกดที่ Unit F3 ค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการวัดนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 แบบนะคะ ที่ F1 นะคะก็จะเป็นตารางเมตรนะคะ F2 นะคะก็จะเป็นเฮกเตอร์ค่ะ ส่วนที่ F3 นะคะจะเป็นตารางฟุตนะคะ ส่วนที่ F4 ค่ะจะเป็นเอเคอร์ค่ะ หากเราต้องการเปลี่ยนจากตารางเมตรเป็นตารางฟุตนะคะ ก็ให้กดที่ F3 ค่ะ ค่ะหน่วยการวัดของเราด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางฟุตนั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันนะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะนุ่นจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ